สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เจ๊ก็มาเปิดนะคะ อาณาจักรหมื่น
ล้านนะคะต้อนรับ ทุกคนนะคะ เข้าสู่อาณาจักรหมื่นล้านของเจนะคะ
ก็เจ๊ก็ทำหลายอย่างนะคะทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ของอร่อยๆที่เขาชอบไปให้เขากินกันนะคะ ซึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปให้เขาเนี่ยนะคะ เราไปจัดซื้อจัดหากันก่อนดีกว่านะคะ เจ๊ก็มีอุปกรณ์แล้วเนี่ยอุปกรณ์ของเจ๊ก็มีอย่างนี้เนี่ยทุกคนแอนแอน นี่นะคะก็คือ อ่า เสียมนะคะ <laughs> เสียมแล้วก็คูถังนะคะเออนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราจะไปนะคะช็อปนะคะ อาหารที่เด็กๆชอบกันดีกว่านะคะอ่า นี่มาสู่อาณาจักรของเจเองนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เราไม่ต้องตอกบัตรหรือก็ไม่ต้องสแกนนิ้วอะไรเลยนะคะ เพราะเราเป็นเจ้าของที่นี่นะคะ โอเค ใกล้ถึงแล้วนะทุกคน อ่าถึงแล้วนะทุกคนตรงนี้จะเป็นเชลฟ์วางของโปรดของเด็กๆเรานะคะอ่าเมื่อทุกคนมาถึงเชลฟ์นี้แล้วนะคะอ่าวิธีสังเกตนะคะที่จะเลือกของนะคะที่ให้ได้อ่า มีอ่าของกินอร่อยๆของเด็กๆของเรานะคะอ่าทุกคนก็ต้องเลือกไอ้ที่มันเป็นโพนขึ้นมานะคะเป็นจอมขึ้นมาอย่างนี้นะคะก็จะมีของอร่อยสำหรับเด็กๆมากมายนะคะพอเราเลือกจอมดูแล้วนะคะเราก็เอาเสียมสักๆดูนะคะสักดูนะคะว่ามันเอ๊ะมันมีเยอะหรือเปล่านะถ้ามีเยอะเสียงมันก็จะดังแบบ แปลกๆนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเจ๊จะลองดูก่อนนะคะว่าตรงไหนที่อ่า มีเยอะนะคะเดี๋ยวเจ๊จะ ได้จัดการนะคะจัดหาให้กับเด็กๆของเราต่อไปนะคะตรงนี้นะคะเป็นร่องรอยนะคะที่เจ๊จัดการเมื่อวานนะเป็นโพนเมื่อวานนะคะตอนนี้ก็ ไม่เหลือแล้วนะคะเดี๋ยวเจ๊จะหาตรงใหม่นะคะให้เด็กๆนะคะ โอเค โอเคนะคะเราเจอเชลฟ์นะคะกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการแล้วทุกคนตรงนี้เลยนะคะตรงนี้เลยนะคะเจ๊ก็จะลองดูว่ามันจะมีของอยู่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองดูกันนะจ๊ะ จะนำไปฝากเด็กๆวันนี้นะคะเดี๋ยวเจ๊ขอจัดการช็อปก่อนนะทุกคนนะ ค่ะเจ๊ก็ มาถึงที่ทำงานของเด็กๆแล้วนะคะก็นี่ได้ของมาแล้วทุกคนนะเด็กๆมาแล้ว มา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 นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพวกเขาจะกินแบบ ยังไงนะคะ โอเคติ๊กมา โอ้โห นี่นะคะ ยังไม่ได้เทอย่าแย่งกันเด็กๆอือหือ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อร่อยมากเลยใช่ไหม นี่ อาจจะได้มาแบบว่า นะคะ โอเคนะคะ เอ่อที่ห้างแถวนี้นะคะก็จะมีแบบ ของอย่างนี้ให้เด็กๆกินเยอะมากเลยนะคะเป็นไงติ๊ก โอ้โห อร่อยไหมเธอ เอออร่อยไหม โอ้โห กินไม่พูดไม่จาเลยนะ ระวังติดคอนะฮะ อืม อร่อยสิพวกเธอ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมติ๊กนี่นี่นี่ตรงนี้ติ๊กกินที เออ ตรงนั้นแหละ อ่าอ่าตัวนั้นแหละ ตัวนั้นแหละ โอเค อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหม อืม อร่อยมากเลยนะพี่ติ๊ก นี่ อร่อยใช่ไหมฮะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆก็กินนะคะ อาหารว่างของหวานอย่างแบบอร่อยอร่อยอะทุกคนนะคะ เออนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าขนมเจ๊อร่อยอย่างเดียว ไม่ใช่เจ๊ทึกทักนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับเด็กๆกันดีกว่านะ ไหนใครอิ่มแล้วมั่งลูก มานี่มานี่ โอเคติ๊ก ตรงนี้ชื่อติ๊กนะคะ เป็นไงติ๊ก โอ้โห ไม่คุยกับแม่เลยอะโอ้โห เออจำส้น จำส้น <laughs> เออนะคะ ไหนใครพร้อมคุยบ้างอะลูก หืส้ม สีส้ม นะคะ คุยกับสีส้มก็ได้ สีส้มอร่อยไหมลูก ไหนดูพุงที่เนี่ย โอ้โห พุงใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โห ไม่มีใครสนใจแม่เลยนะคะ เออ เด็กๆเรานะคะ ก็ อืม มีความสุขเนี่ยฮะกับอาหารการกินนะคะ ที่เจ๊หามาให้นะคะ คือตรงเนี้ยนะคะ นอกจากอร่อยแล้วเนี่ย ทุกคนนะคะ จะเป็นโปรตีนธรรมชาตินะคะ ที่เขาบอกว่า เนี่ย ติ๊กใช่ไหมติ๊ก มานี่ติ๊กมาคุยกับแม่ก่อน ติ๊กบอกว่ากินแล้วท้องไม่เสียทุกคนนะคะ กินแล้วท้องไม่เสียอิ่มท้องอิ่มนานนะคะใช่ไหมติ๊กขี้ไม่ขาวด้วยติ๊กบอก ใช่ไหมลูก โอ้โห ไม่สนใจแม่เลย นะคะ กินอย่างเดียวนะคะ ฉะนั้นเนี่ยหากเราจะเลือกอาหารหรือของขวัญอะไรให้กับเด็กๆนะคะ หรือใครก็แล้วแต่นะคะ เราก็ดูก่อนว่า เอ้ย เขากินแล้วเขาจะมีประโยชน์ไหมนะคะ ซึ่งถ้าเป็นไปได้นะคะ ทุกคนของที่ธรรมชาติอะนะคะ เออ มันจะมีประโยชน์กับพวกเขานะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ย พวกเราก็อยู่กันอย่างมีความสุขแบบนี้ไงทุกคน นะคะ วันนี้เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ สนุกสนาน enjoy การกินไปก่อน จบลงกับภาพของเด็กๆกินกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่วันต่อไปนะจ๊ะทุกคนนะคะ ติ๊กมาลาท่านผู้ชมหน่อยติ๊ก ตัวนี้ชื่อติ๊กนะคะ ติ๊กหนอนแดงนะคะ ติ๊กมาคุยกับแม่ก่อน โอ้โห ไม่สนใจแม่เลย โอเค บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่นะจ๊ะ